รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกลไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวความรู้ด้านการผลิตพืชเทคโนโลยีทางการเกษตรที่เหมาะสมรวมไปถึงงานวิจัยที่เป็นประโยชน์เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนำไปปรับใช้แล้วก็พัฒนาผลผลิตของตัวเองค่ะวันนี้เราลงพื้นที่มาจังหวัดศรีสะเกษนะคะที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งผลิตหอมแดงที่สำคัญของประเทศค่ะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ค่ะเพราะว่าหอมแดงของที่นี่มีลักษณะพิเศษนะคะคือเปลือกจะมีสีแดงเข้มด้านในมีสีม่วงมีกลิ่นฉุนแรงแล้วก็เก็บรักษาไว้ได้นานค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทางกรมวิชาการเกษตรจึงมีการศึกษาวิจัยเทคโนโลยีในการผลิตหอมแดงเพื่อให้ได้พันธุ์สะอาดแล้วก็ให้ได้พันธุ์ที่มีคุณภาพเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้ใช้ค่ะวันนี้แนนจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยแล้วก็หาคำตอบเกี่ยวกับงานวิจัยดีๆชิ้นนี้กันนะคะแต่ว่าตอนนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามช่วงร่วมเดินหน้าฝ่าวิกฤตภัยแล้งกันก่อนค่ะ
จากภาวะฝนทิ้งช่วงและปริมาณน้ำฝนที่มีน้อยกว่าปกติในช่วงปี 2558 ต่อเนื่องมาถึงปี 2559 ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ชลประทานส่วนใหญ่ไม่สามารถทำนาปรังได้ ร่วมเดินหน้าฝ่าวิกฤตภัยแล้งสัปดาห์นี้เราจึงพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตชลประทานเพื่อติดตามดูการดำเนินงานของศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทกรมวิชาการเกษตรภายใต้โครงการบูรณาการมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งปี 2558/2559 กันครับ
ในส่วนของการลดต้นทุนการผลิตนะคะเราก็ได้มีการไปส่งมอบปัจจัยการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองให้กับเกษตรกรที่มีความต้องการนะคะในจังหวัดชัยนาทและสิงห์บุรีจำนวน 159 รายประมาณ 5,800 กิโลกรัมนะคะในส่วนนี้เราก็จะได้มีการอบรมให้ความรู้เกษตรกรก่อนปลูกเพื่อให้เขานำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ปลูกแล้วก็สามารถผลิต เป็นเมล็ดพันธุ์ได้นะคะ
ในการส่งมอบเมล็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองหรือถั่วเขียวเนี่ยครับทางศูนย์วิจัยพืชชัยนาทเนี่ยก็ได้มีการอบรม ความรู้ให้กับเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลือง เทคโนโลยีการผลิตถั่วเขียวนะครับ เพื่อเป็นความรู้เริ่มต้นก่อนที่จะนำเมล็ดพันธุ์พืชพวกนี้ไปปลูกครับ
และเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากเรื่องโรคและแมลงศัตรูพืชที่อาจสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกร ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทยังได้จัดทำข้อมูลเฝ้าระวังและเตือนภัยทางการเกษตร โดยจัดส่งข้อมูลให้กับกรมวิชาการเกษตร และศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจแก้ปัญหาวิกฤตภัยแล้งระดับจังหวัด เป็นประจำทุกสัปดาห์อีกด้วย โดยในช่วงที่ผ่านมาซึ่งอุณหภูมิได้ลดต่ำลง มีอากาศเย็นและแห้ง จึงอาจทำให้ต้นถั่วเขียวชะงักการเจริญเติบโต และเกิดการระบาดของเพลี้ยไฟและโรคราแป้งได้ ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทจึงขอฝากถึงพี่น้องเกษตรกร ให้หมั่นตรวจแปลงเพื่อเฝ้าระวังการระบาดด้วยนะครับ
เกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปที่มีปัญหาทางด้านการเกษตรนะคะ อาจจะโทรศัพท์เข้ามาหาเราหรือเข้ามาหาเราโดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านพันธุ์ด้านเทคโนโลยีการผลิตนะคะด้านการจัดการศัตรูพืชโรคแมลงวัชพืชหรือด้านอื่นๆหรือด้านเมล็ดพันธุ์นะคะเราก็ยินดีให้คำแนะนำ
สำหรับภารกิจในการดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรจากสถานการณ์ภัยแล้งของกรมวิชาการเกษตร ไม่ได้มีเพียงแค่ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทนะครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ ดูการปฏิบัติงานของนักวิชาการเกษตรในจังหวัดอื่นๆกันบ้าง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกร สามารถฝ่าวิกฤตภัยแล้งนี้ไปด้วยกันครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อปี 2557/2558 มีเกษตรกรปลูกหอมแดงจำนวน 7,943 ครัวเรือน พื้นที่ปลูก 28,580 ไร่ค่ะ โดยแหล่งปลูกสำคัญอยู่ที่อำเภอราศีสไลยยางชุมน้อย ขุขันธ์ วังหิน และกันทรารมค่ะ ซึ่งพื้นที่ปลูกหอมแดงก็มักจะมีการระบาดของโรคหอมเลื้อย เพราะว่าผู้ปลูกหอมแดงนิยมซื้อหัวพันธุ์หอมแดงมาจากต่างพื้นที่ทำให้มีเชื้อโรคติดมากับหัวพันธุ์แล้วก็แพร่ระบาดในแปลงปลูกค่ะ คุณผู้ชมคะและจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ทางกรมวิชาการเกษตรจึงได้มีการศึกษาวิจัยแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตหอมแดงคุณภาพ เพื่อมาป้องกันแล้วก็กำจัดโรคหอมเลื้อยนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มีหอมแดงคุณภาพไว้ใช้ แล้วก็มีการทำแปลงต้นแบบด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่อาศัยการมีส่วนร่วมของพี่น้องเกษตรกรด้วย วันนี้แนนพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาหาคำตอบแล้วก็พูดคุยเรื่องราวทั้งหมดนี้กันนะคะ ตอนนี้แนนอยู่กับคุณพเยาพรหมพันใจ ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 กรมวิชาการเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ผอ.ค่ะขออนุญาตให้ผอ.เล่าให้ฟังถึงความเป็นมาในโครงการพัฒนาเทคโนโลยีผลิตหอมแดงคุณภาพอะค่ะ
ค่ะ คือโครงการนี้เริ่มเมื่อปี
ค่ะ
2554 ซึ่งพื้นที่ตรงเนี้ยตรงทั้งจังหวัดศรีสะเกษเลยประสบปัญหาโรคหอมเลื้อยทั้งหมดเลย
อือฮึ ค่ะอาการเป็นยังไงอะคะผอโรคหอมเลื้อย
คือจะทำให้ใบนี่เลื้อยออกมาเลยที่ยอดจะเลื้อย
อืม อืม
อันนี้แต่ปีนี้ไม่ระบาดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้หัวเน่าทางสพ4ก็เลยเขียนโครงการนี้ขึ้นมาร่วมกับสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชนะคะเอาตัวอย่างหอมในพื้นที่นี้ไปตรวจเชื้อที่กรม
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นโรคแอนแทรคโนสเกิดจากเชื้อรานะคะนี้ก็ในโครงการพัฒนาเทคโนโลยีหอมแดงคุณภาพนี่ก็เลยเริ่มผลิตพันธุ์หอมแดงสะอาดเลย
อืม
หัวพันธุ์นี้ต้องปราศจากโรคก่อนเราถึงจะไปได้
อืม
เพราะว่าโรคนี้ติดมากับหัวพันธุ์
ค่ะ
ช่วงที่ผลิตหัวพันธุ์คือเมษาถึงพฤษภาคมนี้ต้องเตรียมดินให้ดี แล้วก็พื้นที่ที่เคยผลิตหัวพันธุ์เนี่ยต้องเก็บเศษหอมที่เป็นโรคออกจากแปลงออกให้หมด
คือทำแปลงของตัวเองให้สะอาด
ให้สะอาดเลยคือเก็บออก
อา ค่ะ
เพราะปกตินี่เขาจะไถกลบไปเลยนะคะ
ค่ะอันนี้ไถกลบก็ไม่ได้ใช่ไหมคะได้อืม
เขาจะไถกลบ ไม่ได้เลยค่ะ เพราะเชื้อจะลงไปในดิน
ค่ะ
มันจะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ส่วนหัวพันธุ์ที่มาปลูกในแปลงพันธุ์เนี่ยจะต้องแช่เชื้อไตรโคเดอร์มา 30 นาที อัตราน้ำ100 ลิตรต่อเชื้อไตรโคเดอร์มาสด 1 กิโล
ค่ะ
แช่ไว้แล้วก็มาผึ่งให้สะเด็ดน้ำเนาะให้แห้งนิดหน่อยค่อยเอาไปปลูกเพราะฉะนั้นมันจะลื่นนะคะ อันนี้คือช่วงผลิตหัวพันธุ์
ค่ะ
แล้วก็หลังปลูกไปจนเก็บเกี่ยวเนี่ยทุก 2 สัปดาห์จะต้องพ่นเชื้อไตรโคเดอร์มา ปรากฏว่า ไม่พบหอมเลื้อยในหัวพันธุ์เลย
โอ้โฮค่ะ
ในปีนั้นนะคะ เกษตรกรยอมรับเลยว่าเทคโนโลยีของวิธีนี้เป็นไปได้ ในกลุ่มหนองหมีเป็นกลุ่มแรกที่ผลิตหัวพันธุ์สะอาด เราก็เลยประกาศเลยว่าชุมชนของหมู่บ้านหนองหมีเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผลิตหัวพันธุ์สะอาดในพื้นที่ได้ 50 ตัน
คือถ้าทำตามขั้นตอนหรือว่าหลักวิชาการหลักเทคโนโลยีที่กรมวิชาการเกษตรให้ไปไม่ว่าจะเป็นหอมพันธุ์หรือว่าหอมปีที่ปลูกเนี่ยก็จะปลอดจากโรคหมดเลยใช่ไหมคะ
ปลอดจากโรคค่ะปลอดจากโรคหอมเลื้อยเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้หอมคุณภาพด้วย
แล้วถ้าเกิดเกษตรกรมีความต้องการเข้าอยากจะมาศึกษาอยากจะเข้ามาร่วมโครงการแบบนี้อีกคือนอกจากอำเภอราศีสไลยแล้วอำเภออื่นๆก็อยากจะทำหัวพันธุ์คุณภาพดีไว้ใช้เองบ้างเนี่ยมีโอกาสจะเข้ามารับการอบรมขอความรู้อย่างนี้ได้ไหมคะผอ
ได้ค่ะ นี่เราวางแผนไว้ว่าในปี 2560 เนี่ย
ค่ะ
เราจะขยายไปในพื้นที่ที่มีศักยภาพ
ค่ะ
คือพื้นที่ที่มีผู้นำเข้มแข็ง
อ
นะคะแล้วก็ได้
ื ม
GAP ด้วยยิ่งดี คือเราจะต่อยอดไปถึง
ค่ะ
QR Code ได้เลย
ค่ะคือจริงๆแล้วเหมือนกับโครงการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตหอมคุณภาพเนี่ยก็ต้องอาศัยหลากหลายเทคโนโลยี
ใช่
มาใช้ร่วมกันเพื่อให้ประชาชนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้พันธุ์ที่มีคุณภาพพันธุ์สะอาดเอาไปใช้จริงๆผลผลิตก็จะได้ดีด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างเมื่อสักครู่นี้ผอ.มีพูดถึง QR code ด้วยอันนี้เราเอามาใส่ไว้ในหอมแดงแล้วเหรอคะ
ตอนนี้
เทคโนโลยี QR code เนี่ยค่ะ
คือเกษตรกรที่ทำหอมคุณภาพแล้ว
ค่ะ
เราต้องสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคด้วย แรกสุดมีมาตรฐาน GAP ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่มาตรฐาน GAP นี่เป็นตรา Q
สัญลักษณ์ตัว
ที่
Q
ค่ะตัว Q แต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นของใคร มันต้องเปิดเอกสารดูข้างใน แต่ทีนี้พอเป็น
อ๋อ
QR code เป็นระบบฐานข้อมูลที่ใช้ในสมาร์ทโฟน คือมันทำได้ง่ายตรวจสอบได้ง่าย
ก็คือสะดวกรวดเร็วสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆด้วยอ๋อแล้วก็มีเกษตรกรนำไปใช้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช้แล้วค่ะ
แล้ว
คือตอนนี้เกษตรกรเข้ามาร่วมโครงการเรา 58 ราย
ค่ะ
เป็นการประชาสัมพันธ์ว่าหอมศรีสะเกษเนี่ยไป
สุดยอด
ค่ะ สุดยอดแล้วก็ไปไกลด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่อยู่ภายในท้องถิ่น
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาตผอ.ไปพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรเนาะที่เอาโครงการนี้เอาเทคโนโลยีไปใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวขออนุญาตผอ.พาไปด้วย
ค่ะ เชิญค่ะ
น่านะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรที่นำงานวิจัยแล้วก็เทคโนโลยีนี้นะคะไปใช้จนประสบความสำเร็จกันช่วงนี้ขอบพระคุณก่อนนะคะท่านผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่
ค่ะ
4 ท่านผอ.พยาวพรหมพันใจค่ะขอบพระคุณมากค่ะผอ.
ค่ะดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้แนนก็มาอยู่กับพี่น้องเกษตรกรที่นำเอางานวิจัยแล้วก็เทคโนโลยีจากกรมวิชาการเกษตรมาใช้แล้วนะคะข้างๆแนนก็คือคุณสมบัตินามเจริญเกษตรกรต้นแบบบ้านหนองหมีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกณบัตรนะคะ
ครับผม
ณบัตรค่ะณบัตรปลูกหอมไว้กี่ไร่อะคะ
ผมปลูกหอม7 ไร่ครับ
7 ไร่ 7 ไร่ที่ปลูกที่ผ่านมาเคยเจอปัญหาอะไรบ้างคะณบัตรคะ
ครับผม หอมเลื้อยครับพวกหอมเลื้อยหนอนชอนใบแล้วก็ใบจุดสีม่วงนะครับที่เจอมานะครับ
ค่ะ ค่ะ เสียหายยังไงบ้างคะน้ำบัตร
เสียหาย ทั่วนะครับทั้งทุ่งเลย
อย่างแปลงข้างหลังนี่อันนี้กี่วันแล้วคะน้ำบัตร
ตัวนี้ได้45 วันแล้วครับ
ค่ะ
70 ถึง 80 วันถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะครับหอม
อ๋อแล้วอย่างที่น้ำบัตรบอกว่าตอนนั้นที่เจอโรคหอมเลื้อยเจอทั้งหนอนเจออะไรเนี่ยนะคะแล้วเอาเทคโนโลยีอะไรจากกรมวิชาการเกษตรมาใช้บ้างอะคะ
เป็น ในส่วนของ เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับที่สำนักงานเกษตรเขต
ค่ะ
4เข้ามาให้ใช้นะครับ ได้ทดลองมานี้ประมาณ2 ปีแล้วครับผมว่าได้ผลไปเยอะ นะครับหอมเลื้อยยังไม่พบเลยตอนนี้นะครับหายไปแล้วครับหอมเลื้อย
ค่ะ โอ้ ค่ะ น้ำบัตรเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าไตรโคเดอร์มาหรือว่างานวิจัยเทคโนโลยีทั้งหมดที่เอามาใช้ที่สวนของตัวเองที่แปลงของตัวเองเนี่ยเริ่มต้นทำยังไงบ้างคะน้ำบัตร
ตอนแรกผมเป็นกลุ่มของปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพในหมู่ของผม
อืม
สมาชิกมีอยู่ทั้งหมด21 คนนะครับ
ค่ะ
ทำปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับ พอดีอาจารย์นวลจันทร์นะครับท่านมาหาว่าจะ เป็น เกษตรกรต้นแบบไหมพวกผมในกลุ่มของปุ๋ยอินทรีย์ว่าเราทำปุ๋ยอินทรีย์แล้วเราน่าจะเอาตัวนี้มาด้วย อาจารย์ก็บอกว่าจะเอามาให้
ตอนทำนี่ทำยังไงบ้างคะดูแลแปลงยังไงอะน้ำบัตรคะ
เริ่มแรกนะครับไถดินก่อนนะครับไถตากแดดไว้ประมาณ 4-5 ครั้งแล้วก็ฉีดพ่น เชื้อไดเตอร์นามานะครับไตเตอร์มาครับฉีดสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไถกบก่อนจะลงแปลงก็เตรียมแปลงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผสมกับปุ๋ยนะครับปุ๋ยหมักชีวภาพของผมเนี่ยรองพื้นแล้วค่อยปลูกครับ
ไตรโคเดอร์มา ค่ะคือของนบัตรเนี่ยได้ผลแล้วสมาชิกคนอื่นๆนะคะเป็นยังไงบ้าง
กำลังรับขยายผลครับตอนนี้ขยายผลของหัวดงก็มีอีกแล้วกลุ่มหนึ่งครับประมาณ45คน
โอ้
ถอยไปหาหัวดงนะครับ
คือแปลว่าเขาเห็นว่ากลุ่มเราทำได้ดีเขาก็เลยมาสนใจมาขอเทคโนโลยีไปลองทำดูอย่างเงี้ยเหรอคะ
บ้านหัวดง ครับ ครับผมเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับในเขตของราศีครับเป็นหอมพันธุ์ที่สะอาดพันธุ์สะอาดนะครับ
ค่ะเห็นบอก
ได้ GAP ด้วยนะครับแล้วก็ได้
แล้ว
QR code
เพราะฉะนั้นคือ
ด้วย
QR code เนี่ยถ้ามาสแกนตัว QR code ปุ๊บจะเห็นเลยว่ามาจากของนบัตรนี้นะคะ
ครับผม
คือพอมีเทคโนโลยีแบบนี้เข้ามามีทั้ง QR code อย่างที่นบัตรเล่าให้ฟังและผลผลิตของเราก็ได้ GAP ด้วยเนี่ยอยากให้พูดถึงความรู้สึกของเราว่ารู้สึกยังไงว่าภูมิใจไหมยังไงไหมคะนบัตร
ผมภูมิใจนะครับที่ในส่วนภาคราชการหรือสำนักงานต่างๆที่เขามาให้ความ รู้จากเกษตรกรแต่ก่อนนี้ไม่รู้นะครับทำด้วยวิถีทางของเกษตรกรจริงๆไม่ได้คำแนะนำจากกรมวิชาการเข้ามาเลยนะครับปลูกยังไงก็ปลูกฉีดยายังไงก็ฉีดตอนนี้เราได้ข้อมูลจากกรมวิชาการในส่วนภาควิชาการเข้ามาช่วยผมว่าดีจริงๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าพี่น้องเกษตรกรคนอื่นๆสนใจก็นี่เนาะนบัตรเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง
เชิญเลยครับ สมบัตินามเจริญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คืออีกหนึ่งเสียงสะท้อนของพี่น้องเกษตรกรที่มีความมั่นใจในงานวิจัยแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่กรมวิชาการเกษตรนำมาถ่ายทอดความรู้ให้นะคะนี่คือเกษตรกรต้นแบบที่นำมาใช้ได้ผลจริงแล้วก็ไม่ได้ได้แค่ตัวเองด้วยนะคะพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็นำไปใช้แล้วได้ประโยชน์เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะเกษตรกรต้นแบบของเราคุณสมบัตินามเจริญค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะการนำรหัส QR code มาใช้ติดบนบรรจุภัณฑ์สินค้าเกษตรนะคะจะทำให้เรารู้ถึงสินค้าเกษตรชนิดนั้นๆอย่างละเอียดเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่มาใครเป็นคนปลูกปลูกที่ไหนพื้นที่ปลูกเท่าไหร่มีการใช้สารเคมีอะไรบ้างพูดง่ายๆว่าข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับสินค้าเกษตรชนิดนั้นๆจะปรากฏอยู่บน QR code แบบนี้และ QR code ตัวนี้เองเนี่ยนะคะที่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศผู้นำเข้าและผู้บริโภคจากทั่วโลกค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้แนนอยู่กับคุณสุกิจรัตนศรีวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการผลิตพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 กรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสุกิจคะถามก่อนเลยว่าทำไมเราถึงต้องมีการนำ QR code มาใส่ไว้ในหอมแดงอะ
เดิมทีในหอมแดงนะฮะเรามีแต่ใบ ใบคิวก็คือได้กับการรับรอง
ค่ะ
GAP เกษตรดีที่เหมาะสมนะครับแต่ทีนี้ผู้บริโภคไม่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าใบ
อ๋อค่ะ
GAP ตรงนี้หอมแดงที่ได้ GAP เนี่ยมาจากไหนมาจากแหล่งผลิตที่ไหน
คือจริงๆเรารู้แล้วแหละว่าโอเคมีคุณภาพแต่ก็อยากรู้อีกว่ามาจากไหนเพราะฉะนั้นก็เลยเอา
ครับ มาจากแหล่งไหน
QR code มาใส่แบบนี้
ครับเพราะฉะนั้น QR Code เนี่ยจะเป็นกุญแจไขไปสู่ GAP
ค่ะ
สู่เกษตรกรผู้ผลิตและจากนั้นก็จะมีข้อมูลบอกได้ว่าผลิตเมื่อไหร่ได้รับรอง GAP เมื่อไหร่ ใบคิวหมดอายุหรือยังแล้วมีเทคโนโลยีการผลิตอย่างไร
เพราะฉะนั้นคือ QR code เนี่ยก็จะระบุทุกอย่าง
ครับ
ของหอมแดงช่อนี้เลย
ครับ
ขอลองเทสนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้ครับลองดูนะครับ
แค่มีมือถือก็ใช้ได้เลยใช่ป่ะคะ
ครับครับ
ปั๊บ
ตัวนี้หอมแดงมาจากนาย
โอ้ นายพรไพร
ครับ
มีหมดเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเกษตรกรชื่ออะไร
ครับ
ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ปริมาณผลผลิตพื้นที่ผลิตรายละเอียด GAP ทะเบียน ทำอะไรบ้างมีทุกอย่างและภาพที่ปรากฏเป็นแปลงนี่คือแปลงของเกษตรกร
ครับ แปลงเกษตรกรรายนี้นะครับ
ถ้าพูดถึงประโยชน์อย่างตัวเกษตรกรเองอะค่ะเขาจะได้อะไรคือพอฟังแบบนี้เหมือนผู้บริโภคเนี่ยได้เต็มๆแน่นอนเพราะเรารู้หมดเลยตั้งแต่
ครับ
ต้นทางจนถึงปลายทางว่าทำมาจากไหนทำมาจากอะไรแต่ในส่วนของผู้ผลิตล่ะคะอย่างเกษตรกร
ถ้าเรามองดูที่ปลายน้ำก่อนคือผู้บริโภคนะก็จะซื้อสินค้าที่ตรวจสอบย้อนกลับได้มีความปลอดภัยมีความมั่นใจเพราะนั้นก็ต้องซื้อราคาที่สูงขึ้นกว่าไม่มี
ค่ะ ค่ะ
QR code ใช่ไหมฮะเพราะนั้นผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งที่คำนึงถึงความปลอดภัยอาหารเนี่ยเขาก็จะเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ
แบบเนี้ย
และอีกราคาหนึ่งเพราะนั้นมันก็ราคาที่เพิ่มขึ้นมันก็ไปสะท้อนกลับไปถึงเกษตรกรผู้ผลิต ครับผู้ผลิตว่าถ้าสามารถที่จะผลิตได้ตาม GAP และได้รับ QR Code ทางลงหรือผู้รวบรวมสินค้าเนี่ยก็จะให้ราคาสูงกว่าเดิมเพราะนั้นก็จะเป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพออกไปสู่ตลาดอีกทีหนึ่งครับ
อย่างนี้แล้วมีแผนที่จะต่อยอดไปยังพืชชนิดอื่นอีกไหม
ตัวนี้เราก็มีแนวความคิดอย่างเงี้ยถ้าได้รับการตอบรับจากทั้งผู้ผลิต นะผู้บริโภคแล้วก็ผู้จำหน่ายนะครับเราก็จะทางสพ4เองนะก็จะขยายไปยังพืชอื่นนะที่เรามองไปนี่คือเรื่องของพริกแล้วก็ทุเรียนนอกจากนี้เราก็จะขยายไปยังพืชอื่นที่ในความรับผิดชอบของกรมวิชาการเกษตรว่าจะเป็นเรื่องของมันสำปะหลัง มันสำปะหลังนี่เราก็จะทำแป้งมันสำปะหลังอินทรีย์ นะที่จะมี QR code ด้วยว่าแป้งกระสอบเนี่ยเมื่อส่งไปต่างประเทศอะตรวจสอบย้อนกลับได้ว่ามันมาจากเกษตรกรรายไหนที่จังหวัดอะไรครับนั่นก็คือแผนงานที่จะทำในอนาคตต่อไปครับ
ค่ะ โอ้คือฟังแบบนี้แล้วเนี่ยต่อไปในอนาคตผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยนะคะก็จะได้ตรวจสอบย้อนกลับได้แล้วว่าสินค้าเกษตรที่เราบริโภคเนี่ยมาจากแหล่งผลิตไหนมั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพนะคะมาตรฐานความปลอดภัยพี่น้องเกษตรกรเองก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการผลิตพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่
ครับ ครับ
4 คุณสุกิจรัตนศรีวงศ์ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้เห็นถึงเทคโนโลยีการผลิตหอมแดงคุณภาพที่กรมวิชาการเกษตรนำมาถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะมีการนำไปใช้จริงแล้วก็ประสบความสำเร็จรวมไปถึงการนำเทคโนโลยี QR Code มาใช้เพื่อยกระดับสินค้าเกษตรของพี่น้องเกษตรกรให้ได้รับความเชื่อมั่นทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศค่ะซึ่งงานวิจัยทั้งหมดนี้นะคะกรมวิชาการเกษตรก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อจะช่วยลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในบ้านเราค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงเกษตรกันต่อเลยนะคะในช่วงเรื่องเล่าข่าวเกษตรค่ะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันแห่งความรักที่สดใสนะครับ เรื่องเล่าข่าวเกษตรสัปดาห์นี้มีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรมาฝากมากมาย ไปติดตามกันเลยครับ สมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทย จัดการสัมมนาวิชาการเรื่อง บทบาทของพาราควอตกับพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ โรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพมหานคร ซึ่งการสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักวิชาการภาครัฐและภาคเอกชน บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ประกอบการธุรกิจสารเคมีเกษตร ตลอดจนผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง ได้มีความรู้ความเข้าใจ ในสารกำจัดวัชพืชพาราควอตอย่างถูกต้องรอบด้าน
ถ้าใช้ตามที่เราแนะนำเนี่ยนะที่มีการขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรซึ่งเราควบคุมตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะจะมีปัญหาก็ตรงที่ไม่ได้มีการระวังในการป้องกันตัวเองนะคะอย่างเรามีการรณรงค์ว่าการใช้สารเนี่ยนะคะสารเคมีทุกตัวเนี่ย มันไม่ปลอดภัยหรอกนะคะถ้าสมมติว่ามีบาดแผลที่ผิวหนังมันก็จะซึมไปได้ก็ต้องมีการใส่ถุงมือนะคะมีการสวมรองเท้าบูทนะคะมีการใส่เสื้อแล้วก็ใส่หน้ากากปิดจมูกนะคะปิดปากไม่ให้เราสูดละอองเข้าไปอันนี้นะคะอันก็จะเป็นใส่หมวกนะคะแล้วก็อาบน้ำอาบท่าก่อนที่จะไปหยิบของรับประทานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าทำตามนี้ได้เนี่ยคือทุกอย่างจริงๆแล้วมันปลอดภัยค่ะ
และในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดร.วราภรณ์ พรหมพจน์ รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรการจัดการผลิตพืชที่ยั่งยืน โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา เรื่องการจัดระบบการปลูกพืชถั่วเขียว ปอเทือง ข้าว จัดโดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 ณ พื้นที่เกษตรตำบลรำแดง อำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลา เพื่อให้ความรู้แก่เกษตรกรและเจ้าหน้าที่ในการพัฒนาระบบการจัดการผลิตพืชเศรษฐกิจ และพัฒนาต้นแบบระบบการจัดการผลิตพืชผสมผสาน ให้เพียงพอต่อการดำรงชีพในระดับชุมชน
บริเวณนี้เป็นนำร่องพื้นที่แรกนะที่สวพ8สำนักวิจัยพัฒนาเกษตรเขตที่8เนี่ยดำเนินการทำวิจัยร่วมนะกับพี่น้องเกษตรกรและก็เครือข่าย เพื่อจะทดลองดูว่าการปลูกพืชในพื้นที่นั้นๆเนี่ย จะเป็นต้องใช้พืชใดนะคะเพื่อนำมาสู่ผลผลิตที่ดี กรณีวันนี้เนี่ยให้ทดลองปลูกถั่วเขียว ถั่วเขียวนี่เป็นพืชน้ำน้อยที่ใช้น้ำน้อย เป็นการปลูกพืชหลังทำนานั้นเนี่ยเราก็เริ่มทดสอบดูว่า ผลผลิตนี่จะเป็นอย่างไรนะคะ เสร็จแล้วเราอาจจะไปปลูกปอเทือง แล้วก็สลับไปปลูกข้าว พื้นที่อื่นซึ่งจะเป็นการร่วมมือหารือกันกับเกษตรกรแต่ละกลุ่มไปนะอาจจะเป็นพืชผัก พืชไม้ผลนะคะ ซึ่งกรมวิชาการเกษตรเนี่ยจะเข้ามาทำงานกับพี่น้องเกษตรกรทั่วไปทั้งประเทศนะคะ เป็นโครงการ 5 ปี ตั้งแต่ปี 2519 ถึง 2563
คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า เทคโนโลยีการผลิตหอมแดงคุณภาพที่นำเสนอในวันนี้อยู่ที่จังหวัดใด ระหว่างข้อ 1 ศรีสะเกษหรือข้อ 2 ขอนแก่น ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมาอย่างรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 31 มกราคมที่ถามว่า งานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี 2559 ณ อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ คำตอบคือ ข้อ 2 วันที่ 22-31 มกราคม 2559 และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูก และได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมคะเทคนิคการผลิตหอมแดงให้ได้พันธุ์สะอาดและมีคุณภาพจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะพี่น้องเกษตรกรสามารถทำเองได้ค่ะเพียงแค่เตรียมพื้นที่ปลูกให้สะอาดนะคะแล้วก็มีการตรวจค่าดินเพื่อเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในดินได้ตรงตามที่พืชต้องการมีการเลือกใช้พันธุ์จากแหล่งที่ไม่พบการระบาดของโรคหอมเลื้อยแล้วก็มีการป้องกันกำจัดโรคและแมลงโดยมีการลงพื้นที่ตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอเพียงเท่านี้เองนะคะพี่น้องเกษตรกรก็จะได้หอมแดงพันธุ์สะอาดแล้วก็มีคุณภาพด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะการนำเทคโนโลยี QR Code มาใช้ก็จะทำให้ผลิตผลของพี่น้องเกษตรกรได้รับความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคขายก็จะได้ราคาขึ้นด้วยล่ะค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการได้ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีส่วนวันนี้แนนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนัก จะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอ เข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง